สวัสดีครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองสำหรับวันนี้ หมอบัญชามีความสามารถอยู่สองทาง คือทางการรักษาคนทางเป็นหมอโบราณ อีกทางหนึ่งก็คือเกี่ยวกับธรรมะ แต่เป็นธรรมะปฏิบัตินะครับ ถ้าธรรมะปริยัติหมอบัญชาไม่ ไม่เก่งครับ ไม่เคยเรียน นักธรรมตรีนักธรรมอะไรทั้งสิ้น แต่เรื่องปฏิบัตินี่ มีความชำนาญ พอตัวพอสมควรครับ ก็มีครูบาอาจารย์ที่เป็นพระอรหันต์หลายองค์ อย่างเช่น หลวงพ่อทูล วัดป่าบ้านคออุดรธานี หลวงพ่อเปลี่ยน วัดป่าอรัญญวิเวก เขื่อนแม่งัด อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ หลวงปู่เหรียญ วัดอรัญญบรรพตศรีเชียงใหม่ หนองคาย นี่ หลวงปู่หลวงพ่อทั้งหลายนี่คือพระอรหันต์ทั้งนั้นครับ ที่ได้ไปกราบท่านเป็นครูบาอาจารย์ แล้วก็มีหลายองค์ครับ ยังไม่ได้เอ่ยชื่อ เดี๋ยวจะค่อยๆคุยเรื่องธรรมะ เป็นครั้ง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 คราวๆต่อไปนะครับ เราก็จะได้เรียนให้ทราบว่า พระอรหันต์ที่เป็นหลวงปู่หลวงพ่อนั้น มีใครอีกบ้างนะครับ หมอเคยได้รับเชิญไป ปาฐกถาที่กระทรวงศึกษาธิการ ครั้งแรกไปพูดเรื่องเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บ คนฟังจนล้นห้องประชุม แต่ครั้งที่สองได้รับเชิญไปไปพูดเรื่องเกี่ยวกับธรรมะ คนเหลือแค่ครึ่งห้องประชุม เพราะคนไทยเนี่ยนับถือศาสนาพุทธแต่ว่าการปฏิบัติธรรมหรือธรรมะ คนสนใจ ไม่เท่าที่ควร วันนี้จะพูดถึงเรื่อง สมาธิ สมาธินั้นมีอยู่สองอย่าง คือสมาธิความตั้งใจมั่นกับสมาธิความสงบ สมาธิความตั้งใจมั่นนั้น มีทั้งทางโลกและทางธรรม สมาธิตั้งใจมั่นทางโลก เช่น เวลาเรียนหนังสือก็ตั้งใจฟัง อาจารย์ที่สอนก็เรียกว่าตั้งใจมั่นในการฟัง เวลาคุยกับเพื่อนคุยกับคนอื่น แล้วก็ตั้งใจคุยก็เรียกว่าตั้งใจมั่น เวลาฟังเทศน์ฟังธรรม ตั้งใจฟังก็เรียกว่าเป็นสมาธิตั้งใจมั่น ส่วนสมาธิความสงบ คือสมาธิที่เรา มีคำภาวนาก็ได้ ไม่มีคำภาวนาก็ได้ แต่ไม่ให้คิดเรื่องอื่น ไม่ให้คิดอดีต ไม่คิดถึงอนาคต ให้เอาจิตไว้กับปัจจุบัน คือห้ามความคิด สมาธิความสงบคือความ คือสมาธิที่ ห้ามความคิดใดๆทั้งสิ้น เอาจิตเข้าสู่ความสงบอย่างเดียว ทีนี้ความสงบจะมีกี่ขั้นตอนนั้น เอาไว้คราวหน้านะครับ จะค่อยๆอธิบายรายละเอียดให้ฟัง <coughs> ส่วนสมาธิความตั้งใจมั่นที่จะเอามาใช้ทางธรรมะได้นั้น ก็คือการใช้ปัญญา ในการพิจารณา จะเป็นพิจารณากรรมฐานห้า หรือพิจารณาเกี่ยวกับอะไรก็แล้วแต่ ก็ต้องใช้สมาธิความตั้งใจมั่นในการพิจารณาธรรมะ อันนี้คือตั้งใจมั่นในทางธรรมะ ครับ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนละกันครับ เดี๋ยวจะ ฟังมากแล้วเดี๋ยวจะเบื่อแต่ก่อนค่อยๆเอาทีละนิดทีละหน่อยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ